โอ้ยผมรู oh, ้ว่าอยู่ตรงนั้นถ้าเฝ้าผมสูงไปนิดนึงมันเป็นบ้าวิงบี้เข้าไม่บีกันบีบีบีโอ้ยวิงรัวคลิก้ายค้างมาเลย

Wait, hey, behind, get shot! shot. Okay. One more Bro, Expect him, man! One side. 20 people, I don't know No short, no short, no short, both, both Both sides, both side, both, side, both side. One close, one close. I play here One even, one even, one even น่าิิวฮิวฮิวเดดิ้ลดดิ้ผมว่าแหละเพราะผมได้ยิงมาออกฝาเอดชีมนแต่เพื่อนปิงซยซว่าดูดอกเดียวแมวยมกซื้อไอ้เตรมมไอ้เตียมไ

Jen had A main, I think. I'm in What the fuck? Huh? Huh? Man, chana leo na na. Bro, I was expecting him to jump pick, you know, not, but not like that, man. Yeah, bro, I was marking for jump pick. He's crazy, bro. Fight, fight, train up, train Why? Play,

They one market, one market, one market. don't know where you go, bro. You know what do I you mean? I'm watching a shot. Yeah, I see, yeah, No, are stuck. am Alright. Ui, <laughs> ui, ui. I hope I got That's what happened. On me, on me. กิฟต์ตักกิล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 แมนเฮ้ยสกิลอะไรอะโอ้เฮ้ยสกิลยิงโคตรดีเลยอะสกิลอะไรเนี่ย bro ยูปิกประเพรลิกเล็กนี้โอเคโอเค I try I try โอเคเหลือฟอร์มเจอร์ล่าสุดไหมไม่นะครับ ล่าสุดยอดเล็บฟอร์มเลยครับยังไม่ได้เอาจริงเลยถ้าเยมาเราแพ้เออผิดปากกับสกิลฟูลทีมไปโอเคทีมโชว์แมตต์กับทุกคนโชว์แมตว์นเดลอยากคิดมากโอ้ยนายเพื่อนออกมาด้วยวะสวนเพื่อนตัดแพ้ไม่หยุด ก็บีเมนก็บีเมนไงก็บีเมนโอ้ยคำดาวดีสุว้าไม่รอเพื่อนเลยอ่ะเชื่เพื่อมีเบตเตอร์องตัวเสเตอร์ซิตี้กไปกไป้ o n e n แ e บเลลิ I sure ah, yes, well, okay, see, that's the time they don't want tap me. Like, what the f? Every <laughs> single time I get one tap. So. Not rotating. No, no, can we go B main? Okay, okay. Oh, okay, jam. Oh, jam. Ugh. Ugh. What the <laughs> พีไฟด้วยไปทางของผมแล้วเพื่อนเล่นช้าเราไปทำหน้าที่เราดีกว่าฮิวจอยมันเดินดันมันเลยต้องไปเล่นกับฮิวจอยมาแล้วครับฮิวจอยมันเดินเพลินอะวะ้าครดูไอ้เพื่อนว,วะดีแมนพุชโอ้ยอะไรอะเดินกันมันเลยอะช่ ไปกับเพื่อนสิเก็บแบ็กไซด์ต้องได้นะต้องได้เท่านั้นีทีบักล okay, ้วันกุมโอเมวันกุมกรบีเมนบีเมนบีเมนเด็ดดซโอเคแมนักีนลัคกียนลัคกีสองหน่แล้วว่าเอ้ทว่าก็พุชออกไปตายอีก โอ้ยไม่ไม่เป <ing> <quarto> <sip> ็นผมที่ผจังหวะแบบนี้หรไอ้ตัวยุมนบอกบน่า่าฮะเฮ้ยอะไรไอ้ผมไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยอะไรเดี๋ยวดนยิงแต่หลังยิงทะลุสมอเข้าหัวอีกช็อตอินเทวนช็อตอินเทวนใช้ช็อต e ช้ช็อตนะ I'm watching shot, it's okay. Tập đi Nice, heaven, heaven, heaven. Nó đu bữa ăn đi. Nó phải đi lên à. Nice. So <laughs> lucky. You ain't got it. Oh, oh Go first, Okay, I can player you. wow. standing. เฮ้ยอะไรอะอยู่ข้างบนได้ไงโอเคเป็นไปเป็นไปเป็นเป็นเป็นเป no ยิงไปโดนแล้วแค่ไปค่ไปไเดิ้ลบิสโอเคแคไ

tùa nó vẫn chưa dừng hết đi nhanh lên, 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 đi nhanh ช็อตช็อตช็อตออ้ n เสือสามสิบลาวไม่เอาเฮ้ยเป็นสาแล้วดกวยนี่มันสามสิบแล้วเนี่ยนี่เป็นสกอซีโเลยอ้ติงเจ็ดเจ็ดเอเละครับฮี่อ่ะเลนาเลไม่ชผมาโนวเอ They smoke below, they smoke. Got him, got him, on, got One uh, Got one wine, one One more, one more Arena, arena Reinhardt here, Gonna Reinhardt did Second, I have smoke Okay, smoke again okay. Enemy จันจนจนอ้ป <interfer es> oh, ัญแนี้โอ้ยเยอะจัดอะไม่เราก็จะแพ้เราจะไม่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 แพ้ช่วส่งา่สู้ต่สูน่เอ้ยบอสบ้าสีซีดีซีดีแคสเต้ Am okay, okay, uh, uh, <laughs> right. no oh, I happy? i are to be, guys. ตัวตัว,วยังไม่เจอโยนโยนให้ PLEASE oh, so good, Scary OH YES YES you the best player in the land, man Kujota! No. Let's go, guys! Let's go! So luck- So lucky, Scary so lucky. Yeah I'm so lucky <laughs> So worthless okay, right? hey, He's up on here, right? He's he what the f- My bad, bro

khai mà từng chặt liền